I'll be the
ถ้าคุณฟังเสียงร่างกายมากขึ้น ชีวิตของคุณจะนำทางไปในทิศทางไหนกัน วันนี้ดูไพ่สดใสกับจิ้งเหยามาในหัวข้อของการฟังร่างกายบ้างค่ะ บางทีฟังสมองมากไปฟังหัวใจมากไปก็ทำให้เราตามใจตัวเองหรือตามใจปากกันใช่ไหมคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าร่างกายของคุณตอนนี้ส่งสัญญาณอะไรไป และถ้าเกิดว่าคุณทำตามหรือว่าดูแลร่างกายของคุณดีมากขึ้นนะ จะทำให้คุณเจอเรื่องดีๆอะไร มาดูกันค่ะ สิ ปั๊ม I feel confident ค่ะ โอเค การตามใจร่างกายรู้ว่าร่างกายต้องการอะไรนะคะ ง่ายๆเลยที่ทุกคนมักจะเจอก็คือเรื่องของการนอน การกินอาหารที่เหมาะใช่ไหมคะ การกินอาหารที่เหมาะกับร่างกายตัวเองอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นผักอย่างเดียวก็ได้ อาจจะหมายถึงหลากหลายเลย กินสารอาหารให้ครบ หรือแม้แต่การแต่งตัวให้รู้สึกว่าเราไม่ได้คับจนเกินไป ไม่ได้มีความอึดอัดจนเกินไปค่ะ แค่นี้ก็ช่วยเพิ่มบูสต์พลังงาน energy ความมั่นใจของคุณแล้วค่ะ แล้วบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณสังเกตนะคะว่าร่างกายคุณต้องการอะไร เช่น หิวไปหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้รู้สึกอึดอัดจังเลย ร่างกายต้องการการหนีออกไปจากจุดนั้น อ่ะ ลองฟังแล้วลองทำตามดูค่ะ เพราะว่าหลังจากที่คุณฟังร่างกายของคุณให้ดีมากขึ้น ตามใจเขามากขึ้น ไม่ต้องคิดมากว่าตัวเองควรจะทำอะไร แต่ดูว่าฉันชอบทำอะไรและอะไรมันดีต่อตัวฉันในระยะยาว บอกเลยค่ะว่าคุณจะเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้นแล้วรู้ว่าสิ่งไหนที่คู่ควร สิ่งไหนที่มาเพื่อคุณ ดังนั้นคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าคุณรู้ว่าอะไรที่คู่ควรกับคุณ คนดีๆ เสื้อผ้าดีๆ สถานการณ์ที่ดีและคนที่เข้ามาต้องเป็นคนที่ดี อ่ะ คอมเมนต์มาบอกกันเลยเพื่อเพิ่มพลังงานนะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ มีความมั่นใจเข้าไว้ เชื่อว่าคุณสามารถเป็นคนที่มีความมั่นใจได้ ทีละนิดทีละนิดทุกวันทุกวันแน่นอนค่ะว่าคุณจะเป็นคนที่สดใส เหมือนดูไพ่สดใสกับจิ้งเหยานั่นเองนะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย